สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมวิชัย ptt ครับ วันนี้เรามาอยู่กับตัว tt สี่จุดหกห้า เป็นตัวใหม่นะครับ ใหม่ล่าสุดของ New Holland นะครับ ในขนาดเครื่องยนต์ สาม สูบนะครับ ตัวนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ราคานะครับ ราคาที่บวกใบมีดนะครับ เก้าแสน เก้าแสนเจ็ดหมื่นนะครับ บวกใบมีดหน้าแบบนี้นะครับ ครับแต่ใบมีดก็เป็นของ Blue Series นะครับ ตัวนี้สามารถผ่อนเป็นรายปีนะครับ ตัวนี้ leasing ของ จี อี ของ New Holland นะครับ สามารถผ่อนได้ หก ปีนะครับ ส่งอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหกพัน บาทนะครับ หก ปีนะครับ แต่ว่ามีงวดย่อยนะครับ งวดย่อยเดือนละ สามพัน นะครับ หกสิบหก งวดนะครับ ก็ตัวนี้ซีรีส์จะจะค่อนข้างใหม่นะครับ ดูตั้งแต่ยางนะครับ ยางก็เป็น สิบเอ็ดจุดสอง ขอบ ยี่สิบสี่ นะครับ อ้วนๆนะฮะ ยางรุ่นนี้นะฮะ ยางอ้วนๆเลยนะครับ เป็นเป็นสเปคใหม่ๆนะครับ แล้วก็ยางหลังก็จะเป็นขอบ สามสิบ นะครับ สิบหก เก้า สามสิบ นะครับ ซึ่งจะต่างจากตัวเดิมที่เป็นอ่า สิบหก เก้า ยี่สิบแปด นะครับ ตัวนี้เป็น สิบหก เก้า สามสิบ นะครับ เป็นขอบ สามสิบ นะครับ หน้ายางก็อ้วนๆ อย่างนี้นะครับ ครับ ขนาดความกว้างนะครับ ก็ ประมาณนี้ครับ ให้ดูนะครับ เดี๋ยวนี้ตัว New Holland จะให้ตัว จุ๊บไฟมานะครับ ตัวนี้นะฮะ นะครับ แบบมาตรฐานเลยนะครับ ก็ ตัว control ก็จะอยู่ตัวนี้นะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ใหม่นะครับ เป็นสามสูบมีเทอร์โบนะครับ หลายท่านบอกว่าของ New Holland เนี่ย เวลาตัวเล็กจะไม่มีเทอร์โบ ตัวนี้คือตัวเทอร์โบนะครับ เป็นเครื่องสามสูบเทอร์โบนะครับ มาดูสเปคเครื่องยนต์กันนะครับ สเปคเครื่องยนต์นะครับ ตัวนี้เป็นซีรีส์ แปดพัน นะครับ เครื่องยนต์ สี่จังหวะนะครับ เป็นสามสูบ เทอร์โบ After Cooler นะครับ เขาเขียนไว้อย่างนั้นนะครับ แรงอัดที่ หนึ่งศูนย์สี่คูณหนึ่งร้อยสิบห้า นะครับ จำนวน ซี ซี อยู่ที่ สองพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด ซี ซี นะครับ ขนาด หกสิบห้า แรงม้านะครับ อยู่ที่ หกสิบห้า แรงม้าที่ สองพันสามร้อย รอบนะครับ แรงบิด สองร้อยหกสิบห้า นิวตันเมตรนะครับ อยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย รอบนะนะครับ คือแรงบิดก็ ค่อนข้างเยอะนะครับ หกสิบห้า แรงม้านะครับ เป็นรุ่นใหม่ๆนะครับ รุ่นใหม่ที่เป็น หกสิบห้า แรงม้านะครับ แล้วก็ ถังน้ำมันนะครับถังน้ำมันนิวฮอลแลนด์จะอยู่ข้างบนนะครับบรรจุได้หกสิบลิตรนะครับ กรองอากาศแบบแห้งสองชั้นนะครับ กรองอากาศแบบแห้งมันก็ดีที่มันจะกรองได้สะอาดกว่าแบบเปียกนะครับแต่ข้อเสียมันก็คือต้องเป่าทุกวันนะครับมันเป็นสองชั้นนะครับต้องเป่าทุกวัน นะครับ แต่ถ้าเป็นเปียกเนี่ย โอ้นานครับใช้งานเป็นปีฮะกว่าจะได้ ถอดออกมาล้างทีนะครับ แต่ด้วยความสะดวกนี่สู้กรองเปียกไม่ได้นะครับนี่ความคิดผมเองนะ แต่ถ้าเป็นกรองแห้งเนี่ยมันมันสะอาดในเครื่องยนต์จริงนะครับแต่ว่าต้องเป่าทุกวัน หลังจาก ตอนเช้าเนี่ยออกทำงานต้องเป่านะครับหรือว่าในระหว่างการทำงานถ้าเป็นฝุ่นเยอะๆต้องเป่านะครับจริงๆนี่ผมว่าการออกแบบนะครับการออกแบบของรถแทรกเตอร์เนี่ย ผมว่าหน้ากรองเนี่ยน่าจะมาไว้ใกล้ๆ ใกล้ๆฝั่งนี้นะฮะเพราะว่าเวลาเราใช้ใบมีดดันดินเนี่ยฮะฝุ่นมันจะขึ้นมาเลยมันจะดูดนะเพราะว่าเครื่องยนต์เนี่ยมันจะดูดอากาศเข้าไปเป่าที่แผงหม้อน้ำนะครับ มันก็จะ ดูดฝุ่นเข้าไป ฝุ่นก็จะ มาเกาะที่กรองอากาศ เร็วเกินไปอันนี้ผมความคิดผมนะ ก็ต้องมาไว้ตรงนี้ฮะทางนี้เลยกรองอากาศเนี่ยผมว่านะ การออกแบบผิดนิดนึงนะครับ ตัวนี้นะครับเป็น อ่าเดี๋ยวผมแจ้งสเปคอีกทีหนึ่งนะครับ เกียร์ก็เป็น synchro shuttle นะครับเดินหน้าถอยหลัง โดยไม่ต้องหยุดรถนะครับแปดเกียร์เดินหน้าแปดเกียร์ถอยหลังนะครับ เอ้ยเนี่ยนะครับ อ่า ด้านนี้สี่เกียร์นะครับ ด้านนี้สองเกียร์ก็เป็นเดินหน้าแปดถอยหลังแปดนะครับ เบาะก็เป็นแบบสปริงนะครับ นี่ครับ เอกลักษณ์ก็คือถังน้ำมัน แต่ถังน้ำมันนี่ผมเคยพูดไปในหลายๆตัวนะครับ ทำฝาทำกุญแจเปิดปิดมาให้แต่ว่า โทษทีนะเนี่ยฮะมีกุญแจมันไม่ค่อยสะดวกครับ ไม่ค่อยสะดวกเลยเวลาเติมน้ำมันนะครับเพราะมันต้องใช้ กุญแจสองตัว คือจริงถ้าคุณจะทำกุญแจแต่คุณทำมากุญแจดอกเดียวได้ไหมนะฮะง่ายๆนะครับ ผมว่าจะ perfect กว่านะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดเดี๋ยวหาที่เปิดกัน เปิด <laughs> เอาอยู่ไหนเนาะ อันนี้อยู่ฝั่งไหน ว่าจะให้ดูเทอร์โบหน่อยนะครับ เดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่งนะครับ อืม อ่านะครับก็ เปิดฝากระโปรงเรียบร้อยนะครับมาดูข้างในนะครับจะเป็นกรองแห้งสองชั้นครับแต่ว่าเป็นมีกรองแก้วอีกชั้นหนึ่งนะครับ เนี่ยของนิวฮอลแลนด์ก็จะมีตัวนี้นะฮะ เป็นกรองอ่าดูดอากาศอีกทีหนึ่งนะครับในฝุ่นก็จะมาตรงนี้ฮะ กรองฝุ่นหนึ่งชั้นแล้วก็มากรองอากาศตรงนี้อีกหนึ่งชั้นนะครับ นี่คือเทอร์โบครับ นี่นะฮะคือเทอร์โบนะครับ ตัวหกสิบห้าแรงเป็นสามสูบเทอร์โบนะครับ ส่วน น้ำหนัก ที่ปลายแขนยกนะครับ สามารถยกได้ที่ อุปกรณ์นะครับ ยกได้ที่ สองพันห้าร้อย กิโลกรัมนะครับ อุปกรณ์ ต่อพ่วง สาม จุดนะครับ เป็นแบบมาตรฐานเบอร์สองนะครับผม น้ำหนักตัวรถอยู่ที่ ไม่รวมเวทถ่วงนะครับ สองพันเจ็ดร้อย กิโลกรัมนะครับ ก็ น้ำหนักเยอะอยู่นะครับ สองพันเจ็ดร้อย นะครับ อันนี้คือ สองพันเจ็ดร้อย นี่ไม่รวม ไม่รวมอ่า อ่า เวทนะครับ ไม่รวมตัวนี้นะฮะเวทถ่วงล้อนะครับ ตัวนี้ก็ ใส่ฝั่งละ หนึ่งร้อยกิโลนะครับ ตัวละห้าสิบนะครับ ห้าสิบกิโลสองตัวนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ชุดหูลากเนี่ยสามารถใส่ได้แบบสองแบบนะครับ แบบคัน ตัวนี้นะครับ แล้วก็ใส่ตัวนี้นะครับ อ่าดูนะครับ ให้ดูช่วงหลังนะครับเพลาเป็นเพลาตรงนะครับ ข้างหลังเป็นเพลาตรงนะครับ ตัวนี้มีกระบอกช่วยยกนะครับ มีฝั่งเดียวนะครับ กระบอกช่วยยกนะครับ ประมาณนี้ครับ ให้ดูรอบๆครับ คือของตัว New Holland ระบบ พี ที โอ นี่ก็จะ สามารถหมุนถอยหลังได้นะครับ ใส่ พี ที โอ สามารถถอยหลังได้นะครับ ปรับนะครับ โอเคครับผม ก็เจ้าหกห้านะครับ ราคาก็ ประมาณนี้ครับ รวมใบมีด เก้าแสนเจ็ดหมื่น นะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อที่วิชัยแท็กเตอร์หนองบัวลำพูนะครับ หรือเบอร์โทรวิชัย ศูนย์ แปด สาม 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 แปด สาม ห้า ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด สาม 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 แปด สาม ห้า ศูนย์ เจ็ด นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตจบไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ